พามาเล่นที่ใหม่อีกแล้ว แถวแถวบ้านนี่แหละ <laughs> ชอบอ่ะลูก มีขอบรั้วอย่างดี เด็กออกไม่ได้นะคะ ไปตามรถไปตามถนนไม่ได้ มีที่ล็อก เป็นไงลูก ห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าว แวะมาเล่นนิดนึง ฝนไม่ตก ตอนแรกบอกอากาศฝนจะตก เอ้ย เบาๆ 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 แกว่งแรง พอแล้ว ไม่เอา <laughs> แกว่งแรง โอ้โห ดีด ดีด ดีดเลย <laughs> วันนี้พาไปกินเฟรนช์ฟรายมา กินขนมปังมีแฮมเบอร์เกอร์ เกี๊ยวกินแต่เฟรนช์ฟรายอย่างเดียว ชอบกินเฟรนช์ฟราย
ฟึบ ฟึบ ฟึบ
ตึง เสียวเปล่า เสียวเปล่า
ไปนั่งดีๆ
ไม่ทำขางั้นเด้ เอ้ย ห้อยลงข้างนึงอีกอะลูกอะ ภาวินครับ ทีจ้า สไลเดอร์ไหม แกว่ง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 กัน เออ ไม่ได้แกว่งที่บ้านนานแล้วเนี่ย ฝนตกเป็นอาทิตย์เลยไม่ได้ออกไปเล่นเลย ลูกวินครับ
เล่นสไลเดอร์ตัว
เล่น เล่นได้แหละ
เลอะ นั่นเลย
ก็ฝุ่นก็ฝุ่นดิ เด็กมันก็เล่นกันอย่างเงี้ยเลย นั่งเล่นดินเล่นทราย เดี๋ยวก็กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าละ
มา
อ่า เดี๋ยวตอบก่อน ตอบก่อน ตอบก่อน อ่า เดี๋ยวพาไปเล่น ไรเดอร์ ไรเดอร์ อ่า ยังไง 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 ยังไง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงมาเวน
เดี๋ยวก็จุ่มปุ๊กลงไปอ่ะ
นั่งลง ไม่จับนะ เขาให้นั่งลง
เขาให้สไลเดอร์ ไอหมา
เดี๋ยวเอาไงวะ
เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวหน้าหงายไม่ใช่เล่นเล่น
นั่งสิลูก มันจะเดินลง
นั่งลง
<laughs> ไม่ยอมนั่ง ให้ ให้นั่งเก้าอี้นั่นก็ได้ ไต่ไต่เล่นเล่น อ่ะ ทำไงอ่ะ เอาไปทางไหนอ่ะ จะเดิน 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 ให้ลงมาเล่นทรายเลย มานั่งเล่นทรายเลย เฮ้ยไปไปเลยไปเลยไปเลย น้ำลายยืดอีก เอาลูกจะขึ้น
จะเล่นอีกเหรอ
เล่นไม่เป็นน่ะภาวินน่ะ
หนึ่ง สอง
ก็หัวเราะ รองเท้ามันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนกันนะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มันไม่ลื่น <laughs> ก็หัวเราะแห้งๆไงมั้ย
หนึ่ง หนึ่งสอง
ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ตูดจำเบ้าเลย นี่น่ะ ไอ้ทรายสึกหมดแล้วอะเล่นกันเยอะ ไปไป ไปอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย ปล่อยมือกันเดี๋ยวปล่อยมือกัน
แป๊บนึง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 
ปล่อยมือ ปล่อยมือกันเดี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยวมันตก หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ย น่าเสียว เสียว ภาวินต้องเสริมเสริมก้นหนาๆแล้วเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งไม่เอาไม่จับจับข้างเดียวพอ หนึ่ง สอง สองสาม
ทำหน้าหวาดเสียว ทำหน้าแบบเสียวอะ พอยังลูก
หนึ่ง หนึ่งเอ๋ใครหนึ่งสอง
ไอหมา
มาเอามาเมื่อกี้ท่าสวยท่าสวยนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง เอ้ย
ช้าไปอ่ะช้าไป ลื่นไวๆเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวปล่อยมือก่อน
เหนื่อย <laughs> คนเหนื่อยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนะแต่เป็นพ่อ ลงเองเปล่า อึ๊บ วู้ พอยังลูก ไม่พอ ไม่พอค่ะไม่พอ
เหนื่อยป่ะ พ่อเหนื่อยเลย
<laughs> พ่อเหนื่อย ภาวิน ติตาติตาอื้อ แหมชอบจังเลยหน้าแบบเนี้ย
พอก่อนนะพอก่อน
ไปปีนเขาไปปีนเขา ไปนั่งเล่นไอ้หน้าม้าโยกอะ ม้าโยกม้าโยก จับไว้สิจับไว้สิโยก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  <laughs> ไม่อยากเล่นหนูชุดกับไอ้ม้าโยกนี่เข้ากันจริงๆเลย จับไว้ นี่เดี๋ยวหงายดิไม่ใช่มันกำลังเล่นอันนั้นสนุกสนุก
ชอบเล่นไม่ชอบเล่น
เฮ้ยภาวินชุดกับไอ้นี่มันเข้ากันมาก
นาย What's going on? โอเค
จอบ จอบ ปล่อยมือดิ ภาวิน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ภาวินติตา
นั่งเฉย
ติตา
ตานี่ไอ้ตาติตา
ภาวินคาร่ายะ Hello anybody here อ่ะไป ภาวินลงเปล่า
ปะเวนปะเวนเขาล่าเนี่ยเขาล่าฮะ
อ่ะไม่ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย ดูหน้า หัวเราะแห้งๆไง พอยังลูก
Sit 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 sit
เออเอ อืม โฟกัสไม่ได้ ภาวิน
เอานะ
จะกลับแล้วนะ
หนึ่ง สอง
<laughs> ชอบชอบ ต้องมีคนช่วยจับอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันก็เตี้ยดีนะ
หนึ่งสอง มาพอแล้วป่ะ พอแล้วป่ะ ไปดีกว่าป่ะ ไป
ไม่ยอมกลับบ้านค่ะ ไม่ยอมกลับ ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วไม่ยอมกลับ พี่วิน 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 ได้ยินเสียงเด็ก เดี๋ยว หนึ่งสอง เฮ้ย ดูหน้าเขา
ไปพอแล้ว
ไป
ดูเนี่ยว่าไป
พาวินปากลับบ้านปะ ไป กลับแล้วครับบ๊ายบาย